เราซูมเข้ามา ถ้าเราซูมเข้ามา เคสที่เราจบไปเนี่ยเขาใช้คำว่าโฉนดที่ดิน เมื่อกี้เนี่ยตรงวัดแก้วเนี่ยเขาใช้คำว่าโฉนดที่ดินอยู่ใต้ครุฑนะ เป็นหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์โฉนดที่ดิน แต่ถ้าเป็นคอนโดนะครับ คอนโดนะ มีครุฑเหมือนกันใช่ไหม แต่ในคำที่ใช้ใต้ครุฑการแสดงกรรมสิทธิ์จะใช้คำว่า หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด ก็คือคอนโดนั่นเองครับ หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด เมื่อกี้ถ้าเป็นโฉนดที่ดินผมบอกคุณแล้วว่า 4 จุดที่เราดูนะ จุดแรกคือเลขโฉนด 2 คือจังหวัด 3 คือ
อำเภอ
อำเภอ และ 4 เลขที่ดิน
เลขที่
ใช่ แต่ว่าถ้ามันเป็นห้องชุดหรือคอนโดเนี่ย มันก็มีรายละเอียดมากกว่านั้นที่เราต้องดูนะครับ เริ่มจากนะ หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดเนี่ยนะครับ ก็คือคอนโดตึกเนี้ยที่ลูกค้ามาฝากขายเราเนี่ยห้องเนี้ยยูนิตเนี้ยที่ลูกค้ามาฝากขายเรา โครงการนี้ชื่อว่าอะไร
เออร์บาโน
โครงการนี้ชื่ออะไร
เออร์บาโน
มีตอบมาแล้ว มีตอบมาว่าเออร์บาโนแอปโซลูทสาทรตากสิน มีจะตอบอื่นๆอีกไหมครับ เมื่อกี้ได้ยินด้วยนะ ได้ยินด้วยนะแว่วๆว่า
พฤกษา
พฤกษา คุณเตยจะตอบว่าพฤกษาด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ชื่อคอนโดคือเออร์บาโนแอบโซลูทเจ้าของคือพฤกษา
ชื่อคอนโด โอเค แต่เมื่อกี้ผมได้ยินแว่วๆมาว่ามีนิดนึงออกมาว่าพฤกษา